มันยากจริงๆเลยนะสองคนเนี้ย
จักรจันแม็ก
อยู่ไหนไม่รู้ ไม่แอบตรงนั้นนี่เครียดเลยนะเนี่ย นั่งก่อน มันยากจริงๆเว้ย
พี่เมย์ไม่เห็นน้ำใช่ไหม เห็นน้ำยัง
ไม่เห็น
พี่เมย์เข้ามาหาน้ำสองรอบ
ตรงไหนอ่ะ
แม็กออกมาได้แล้วแม็กแม็ก
ไม่ต้องบอก
ไม่บอก
แม็ก
วิ่งมาหาน้ำสองรอบอะ
แม็กอยู่ในตู้เย็นตู้ช่องฟรีซช่องฟรีซ
เอาไป เอาแม็กว่าไง
อยากกินข้าวแล้วอ่ะ ไม่เจอจริงๆ
ไอ้ยอย่าบอกดิ คิวแม่งเข้ามาแบบโอ้อะอยู่ไปอยู่บนเวทีห้องแดนเว้ยแล้วอยู่อย่างเงี้ย
แม็กนี่มันใช้ได้นะ
พี่เมย์จะเจอไหมเนี่ยวันนี้
<laughs> หายากแต่ใครบอกว่าหาง่าย
ห้องยังไม่รู้เรื่องเลย แม็กออกมายังอ่ะบูมปอนอยู่บนห้องสรุป แม็กออกจากห้องยัง
ข้างบนไง ข้างบนขึ้นไปดูยัง มันไม่ใช่ห้องนอนนะ
ข้างบนอ่ะ
แต่กลับได้แต่กลับได้
อย่าบอกว่าเข้าไปในห้องแต่งตัวนะ
กดเบอร์อะไรอ่ะ
ไหนบอกว่าไส้กรอกกับพี่
ใครโดนคนแรกบุ๊กเหรอ ใครโดนคนแรก พี่เมย์เจอใครคนแรก
มุก โอ้โหอยู่ในนี้เนี่ยนะตายแล้วชีวิต ใครไปซ่อนในนั้นวะ
คิวทำอะไร
ไอ้นี่
จะรีบโป้งไปไหนเนี่ย
คนเราอ่ะ
อยู่นี่
แก
โป้งซะดังเลย
ต้องแตะเว้ย
ยัดกลับ
ไม่ใช่โป้ง แกแบบ แตะเว้ยไม่ใช่โป้ง
เฮ้ยเนียนจริงว่ะตรงเนี้ย
ใช่เนียนมากเนียนจริง ก็พี่จะเดินไปทำไม พี่น้ำนี่ก็เดินไปสองสามรอบแต่คือข่าวผู้หญิงไงเราก็แบบ
เฮ้ยเหลือพี่แม็กซ์ว่ะ
ไม่พี่
ไม่ แล้วคือพี่คิวเว้ยเดินไปแล้วหยุดไงแล้วก็ ตรงพี่แกเนี่ย
เฮ้ย อย่างพี่นี่คงเข้าไป
ไม่เห็นหรอไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นนะเด็ก
แบบคือตอนนั้นพี่แกนับเหลือ10 วิสุดท้ายเราก็แบบ
เราหาใช่ไหมเหมือนพี่คิวเลย
เออทำไมไม่เห็นหรอ
เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ ยังไม่ได้จัดตัว
ดูน้องไหม ในที่ซ่อน
อ๋อ
เห็นไหม
เออไม่เห็น ออกมาได้แล้วน้อง ผิดที่พี่เลย น้องหาที่ซ่อนอย่างเนียนโอ้พี่ บุชเชอร์อีกเหรอพี่ เฮ้อ
ไอ้แม็กมันหายตัวได้เหรอวะ
อะไร
ไม่มี พี่ดูพอเจอเราเว้ยเรา
ขอบคุณ
ผมมีช้าเนี่ย
หาไม่เจออยู่ไหนของมัน โอ้โห ทำได้ยังไงวะ ทำได้ยังไงวะ อยู่หลังประตูเหรอโอ้โห
เมย์เข้ามาสองรอบแล้ว
ตาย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 
ไอคิวเดินเข้ามาหา
แค่รอบเดียวก็โอ้โห มาไป
ไปไป
อะไร
เล่นล่ะเล่น
เล่นด้วย
ไป
เล่นกันหมดเลยทั้งนี้
ไม่หมดเลยทุกคน
ใครเล่นเพิ่มก็แปลกประหลาด
แป๊บนึงนี่แป๊บนึงนี่
2 3 4 5 6 21 28 29 30 31 32 34 40
น้ำ
กระโดดแล้วอ่ะ
ร้อนร้อนร้อน
บอกว่าแปลกเหรอทุกคนจริงจังกับการเล่น
ยาลิส
เหนื่อย
ยาลิส
เอาติด
คนเป็นไหม
เอาติดยาลิส
เหนื่อยเลย
คนหาสองคน
คนเดียวคนเดียว
คนเดียวอ่ะเหนื่อย
เออ